นี่เดินไม่ดูเลยหรือยังไง
ขอโทษนะคะ
เดี๋ยว แล้วนี่เอาลังมาจากไหน
เอ่อ ฉันเก็บมาจากถังขยะที่บริษัทนี่แหละค่ะ
นี่ไม่รู้เหรอว่าเขาห้ามเอาของบริษัทไป ใครเอาไปถือว่าเป็นขโมยนะ
แต่ของพวกนี้มันถูกทิ้งไปแล้วนะคะ
เชิญครับคุณฟ้า
แล้วยังไง ลังพวกเนี้ยก็เป็นของบริษัทเหมือนกัน จ่ายค่าปรับมาเลยสองพัน
ลังกระดาษมันขายได้เงินไม่กี่บาทเองนะคะ ฉันไม่มีเงินจ่ายค่าปรับหรอกค่ะ
ถ้าไม่จ่าย พวกฉันจะให้ผู้จัดการไล่เธอออก
แค่ลังกระดาษพวกนี้ ถึงกับต้องไล่ฉันออกเลยเหรอคะ
ก็ใช่นะสิ ไม่งั้นจะมีกฎไว้ทำไม วันนี้เงินเดือนเพิ่งออกนี่ จ่ายเงินมาเลย เร็วๆ
คุณเจนแทนครับ ช่วยโทรเลื่อนนัดคุณธีรศักดิ์ให้ผมหน่อยนะครับ
ได้ครับคุณฟ้า
เร็วๆสิ
ทำอะไรครับ
คือ นุ้ยขโมยของค่ะคุณฟ้า
ขโมยอะไร ขโมยลังกระดาษพวกนี้น่ะเหรอ
ไม่จริงนะคะ ลังกระดาษพวกนี้ฉันเก็บมาจากถังขยะที่บริษัท ฉันไม่ได้ขโมยนะคะ
ถึงคุณนุ้ยเขาจะเอาลังกระดาษไป พวกคุณสองคนก็ไม่มีสิทธิ์ไปปรับเงินเขา รีบคืนเงินแล้วก็ขอโทษเขาซะ ไม่งั้นผมจะไล่พวกคุณออก
ขอโทษค่ะ ต่อไปพวกฉันจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้ว
ฉันก็ขอโทษด้วยเหมือนกันนะคะ
พวกคุณกลับไปทำงานได้แล้ว แล้วคุณนุ้ยเอาลังกระดาษพวกนี้ไปทำอะไรเหรอครับ
เออ คือฉันอยากหารายได้เสริมนะคะ ตอนนี้ครอบครัวฉันกำลังลำบาก พ่อฉันก็ประสบอุบัติเหตุขณะทำงาน ส่วนแม่ก็ป่วยเรื้อรัง ฉันต้องเป็นเสาหลักของบ้าน ต้องหาเงินดูแลครอบครัว แล้วก็ส่งน้องเรียนนะคะ
บริษัทก็มี โอ ที ให้ทำนะครับ แล้วทำไมคุณนุ้ยถึงไม่ทำ โอ ที เป็นรายได้เสริมล่ะครับ
ฉันทำโอทีทุกวันนะคะ แต่เงินก็ไม่พอใช้
คุณนุ้ยเอาลังพวกนี้ไปเถอะครับ ผมอนุญาต ผมต้องขอโทษด้วยนะครับ ที่ดูแลลูกน้องไม่ดี จนทำให้คุณนุ้ยต้องเจอเรื่องแย่ๆแบบเนี้ย
ไม่เป็นไรค่ะ ไม่ใช่ความผิดของคุณฟ้าหรอกค่ะ
นอกจากลังกระดาษพวกนี้แล้ว คุณนุ้ยเอาขวดน้ำไปด้วยก็ได้นะครับ ผมจะให้พนักงานเก็บไว้ให้
จริงเหรอคะ ขอบคุณคุณฟ้ามากๆเลยนะคะ
คุณนุ้ยครับ ถ้าเจอปัญหาอะไรเนี่ย คุณนุ้ยปรึกษาผมได้ตลอดเลยนะ หรือว่าถ้าต้องการเบิกเงินล่วงหน้า ก็สามารถบอกผมได้เลย
ขอบคุณนะคะ แต่ฉันเกรงใจ ฉันเบิกเงินล่วงหน้าหลายครั้งแล้วล่ะค่ะ
ไม่เป็นไรหรอกครับ ผมเป็นหัวหน้าต้องเป็นที่พึ่งให้ลูกน้องอยู่แล้ว เพราะถ้าไม่มีลูกน้องเนี่ย บริษัทของเราก็คงไม่ได้เติบโตมาขนาดนี้ ไม่ว่าจะเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่ ก็สามารถบอกผมได้เลยนะครับ ผมพร้อมช่วยเหลือเสมอ
ขอบคุณคุณฟ้ามากๆเลยนะคะ
เป็นเจ้าคนนายคน อย่าคิดว่าอยู่เหนือคนอื่น อย่าใช้แต่ปากสั่งงาน ควรมีเมตตา มีน้ำใจ ดูแลช่วยเหลือลูกน้อง และเป็นที่พึ่งพิงให้ลูกน้องด้วย